สวัสดีจ้า แม่พรรณีกลับมาจากกินแกงหน่อไม้ <laughs> นาโคก แล้วก็กลับมากะมาบวชชีกล้วยให้พ่อตาเด้อจ้า พ่อตาอยากกินบวชชีกล้วยซั่นแม่พรรณีก็เลยมาบวชให้จ้ะ มาเฮ็ดให้พ่อตากินเนาะ บวชชีกล้วยนี่แม่พรรณีบ่นึ่งกล้วยก่อนเด้อค่ะ แม่พรรณีสิเชื่อมกล้วยใส่น้ำตาลไว้เนี่ยค่ะ แบบนี้ล่ะ ตั้งไฟไว้ ให้น้ำตาลซึมเข้า ซึมเข้าชิ้นของกล้วยที่เราปาด ที่เราผ่ากล้วยนะคะ นี่ค่ะแม่พรรณีที่ ที่เฮ็ดแบบนี้ค่ะ สูตร <laughs> บ่ บ่มีสูตรบ่มีหยังดอกค่ะ แต่ว่าหากเคยเฮ็ดแบบนี้ ค่ะ มีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเคยเฮ็ดให้กินแต่สมัยหลายสิบปีก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นก็บ่อยู่นำแล้วล่ะ ญาติผู้ใหญ่คนนั้นเนาะ ค่ะ เป็นกล้วยห่าม เป็นกล้วยเฮิมน่ะค่ะ ภาษากลางก็เรียกกล้วยห่ามเนาะ ภาษาเราก็ว่ากล้วยเฮิมค่ะ กล้วยเฮิมเพิ่นก็เฮ็ดเด้อค่ะ บ่หาแต่ให้สุก กล้วยเฮิมเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเหนียวดีดี แม่พรรณีก็เลยมาลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยติด ติดสูตรนั่นมาตลอดค่ะ สูตรที่ว่าเชื่อมกล้วยใส่น้ำตาลเนี่ยค่ะ ตั้งไฟเชื่อมกล้วยใส่น้ำตาลไว้บ่เละดอกค่ะบ่เละ ค่ะ ชิ้นกล้วยสิเหนียวดีดี นี่ค่ะแม่พรรณีตักให้เบิ่ง นี่ค่ะบ่ บ่เละเลยค่ะ นี่ชิ้นกล้วยสิเหนียวดีดีค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เคี่ยมได้ ตั้งไฟไว้โดนประมาณนึงแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็เราก็จะเอากะทิ กะทิที่เตรียมไว้นี่แหละค่ะ กะทิที่เตรียมไว้ ใส่เลยค่ะ ถ้าถึงเวลาแล้วเนาะ แม่พรรณีก็สิรอเบิ่งอีกอันให้กะ ตั้งไฟไว้ประมาณอีกจัก สองสามนาที ค่ะ ให้น้ำตาลซึมเข้าในกล้วยค่ะ บ่เละบ่หยังดอกค่ะบ่เละเลย กล้วยที่ ตอนอันชิ้นกล้วยน่ะค่ะที่แฉ่นดีดี แล้วก็เหนียวค่ะ เวลาเราเคี่ยว เหนียวนึบนึบแซ่บค่ะ แม่พรรณีเฮ็ดสูตรนี้ตลอดเฮ็ดวิธีนี้ตลอดค่ะ บ่ได้นึ่งกล้วย บางคนเพิ่นนึ่งกล้วยก่อนค่ะ ปอกกล้วยใส่ซึ้งนึ่งกล้วย แต่ว่าแม่พรรณีบ่นึ่งค่ะ บ่นึ่งคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่เฮ็ดคือเพิ่น เฮ็ดแบบของเราที่เคยเฮ็ดค่ะ เฮ็ดแบบของเราที่เคยเฮ็ดนี่ล่ะ แบบของเฮาที่เคยเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวให้สุกให้ประมาณหนึ่งก่อน น้ำตาลน่ะที่ซึมเข้าไป แม่พรรณีที่เฮ็ดสูตรนี้ตลอด เฮ็ดแบบนี้ตลอดค่ะ เป็นบวชฟักทองคือกัน ค่ะ บวชฟักทองก็คือกัน บวชฟักทองก็แบบนี้ล่ะค่ะ เอาฟักทองแช่น้ำปูนใสค่ะ ฟักทองแช่น้ำปูนใสแล้วก็เอาขึ้นมาให้มาล้างดีๆค่ะ มาเฮ็ดให้ ให้น้ำปูนบ่บ่ได้เกาะชิ้นฟักทองนะคะ เราก็เอามาเชื่อมใส่น้ำตาล แล้วก็เอากะทิลงค่ะ กะทิลงก็ตั้ง ตั้งประมาณหนึ่งเติบอยู่ ให้กะทิสุกนะคะ บ่ บ่ให้ บ่ให้ บ่ให้กะทิได้ ได้ ได้เสียได้บูดเนาะค่ะเนาะ บ่เคยเสียบ่เคยบูดจักเที่ยค่ะ เฮ็ดแต่สูตรนี้มาตลอด นี่ค่ะ แม่พรรณีก็ตั้งไว้โดนละประมาณหนึ่งแล้ว ค่ะ ที่นี่ก็จะเอากะทิลง นี่ค่ะ กะทิลงแล้วค่ะเนาะ กะทิลง ที่นี่ก็ตั้งอีกค่ะ ตั้งไฟอีก ให้น้ำกะทิสุกค่ะที่นี่ ที่นี่ให้น้ำกะทิสุก ให้น้ำกะทิสุกเพื่อบ่ให้ บ่ให้ได้เสีย บ่ให้ได้เป็นของเสีย บ่ให้ได้บูดค่ะ ถึงว่าสิกินบ่หมดในมื้อนี้ค่ะ มื้ออื่นเช้า พรุ่งนี้เช้าก็กินได้อีก นี่นะคะ ประมาณนี้ แม่พรรณีก็เคยเฮ็ดแต่แบบนี้ค่ะ บ่ว่าสิเป็นฟักทอง บ่ว่าสิเป็นอันใดคือกัน มันห้านาทีคือกันค่ะ มันห้านาที มันห้านาทีแม่พรรณีก็เฮ็ดแบบนี้คือกันค่ะ มันห้านาทีแม่พรรณีก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เชื่อม เชื่อมใส่น้ำตาล เชื่อมจน จนเหนียวนะ จนน้ำแห้งเลยค่ะ มันห้านาที ปอกดีๆแล้วก็ล้างแล้วก็มาเชื่อมค่ะ ค่ะ ค่ะ ชิ้นกล้วยก็ ขาวนวลสวยนี่ค่ะ นี่ละค่ะ <laughs> สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ เคยเฮ็ดแบบของไผของมันค่ะ สูตรไผสูตรมัน ครัวบ้านๆของแม่พรรณีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเด้อค่ะเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้แม่พรรณี ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ แม่พรรณีก็สิขอขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปบวชชีกล้วย ขอจบคลิปบวชชีกล้วยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ให้น้ำกะทิสุก คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ